หนู
นี่คนสวยก็อย่างนี้แหละมีแต่คนชอบเห็นไหม
อิจฉาจังเลย
แล้วพี่น่ะไม่มีใครชอบบ้างเหรอ
อุ้ยก็กำลังหาดูอยู่ไม่รู้จะมีใครมาชอบพี่หรือเปล่า
อับอับ
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
อับ อับ
เสียงใครมาเลี้ยงกบแถวนี้คะคุณหนู
อ้าวป้า
ดีโลก
ป้าจ๋า
ไม่ได้
แล้วพี่ใบล่ะจ๊ะ
หันขวาสิลูก
หันขวา พี่ใบ พี่ใบจ๋า พี่ใบมาพอดีเลย คือว่าหญิงน้อยเนี่ยกำลังตามหาพี่ใบอยู่เลยจ้ะ
ไปอ่ะไป ไป อ่ะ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 
รัก
หมีน้อย
หญิงน้อย
หญิงน้อย
ไอ้มึงถ้าพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดก็ได้จ้า
ไอ้อะ ไอ้เหี้ย
เสื้อ
เสื้อแหม
อะไรอะ
ไอ้บายเขาเพิ่งให้มึงมา
นี่ไม่ต้องมาให้หญิงน้อยหรอกหญิงน้อยมีเสื้อผ้าเยอะแยะเต็มตู้ไปหมดแล้วจ้า แต่ว่าวันนี้หญิงน้อยน่ะมีของขวัญมามอบให้พี่ใบด้วยนะ นี่ไงตุ๊กตา
ไอ้หนู
หญิงน้อยซื้อมาให้จ้ะ
ไอ้
ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี โอ้นี่ตุ๊กตาหมี
คุณหนู
จ๋า
อย่าทำแบบนี้นะคะถ้าคุณป้ารู้จะโดนเอานะคะ
ไม่ต้องพูด
เอาว่าไง
เรื่องของเด็ก
เอาก็คุณดูแลคุณหนูอยู่
ทำไมเรื่องของเด็กไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่
ครอบครัว NR นะคะ ขอบคุณแม่อึ่งนะจ๊ะ
เดี๋ยวถ้าเรื่องเกิดนะรับผิดชอบ
เราจัดการเอง
ไม่เคยรังเกียจใบ้แม้แต่น้อย
ผู้ชาย
ดวงจันทร์ งามพัก พิษเพียงพระจันทร์
อย่ามาแกล้งยอฉัน ฉันเป็นดวงจันทร์ ที่ถูกเมฆบัง เมื่อเมฆขยายจันทร์จะฉายท้องฟ้า
แต่ ไม่ลอย ลงมา
ไม่เหรอ
พี่ก็ไม่มีหวัง
หวังอะไร ที่ในตัวฉัน
พี่รักดวงจันทร์ อยู่เจียนจะคลั่ง ห่วงการข้างหน้า ภาวะ ภวัง
แล้วยังห่วงหลัง อยู่ทางเมืองโน้น
พี่ รัก ดวงจันทร์ ดวงนี
พูดอะไรก็ไม่รู้
แม่โสภี งามพัก อยากเป็นคู่ อยู่สมัคร จะขอ รัก ยึดมัน
มาใช้ วาจา สารเส จริงนะพระเอก รูปรอ มาทำพนาวพนอ ปากหวาน จริงหนอ พ่อนั้น พี่จงรักมัน สัมพันธ์แน่วแน่
พี่ จะรัก แต่ ดวงจันทร์
พูดจริงหรือเปล่า เป็นอะไรอ่ะ บ้าเหรอ
ดวงจันทร์ งามพระพิเพียงพระจันทร์
อย่ามาแกล้งยอฉัน ฉันเป็นดวงจันทร์ที่ถูกเมฆบัง เมื่อเมฆขยายจันทร์จะฉายท้องฟ้า
แต่ไม่ลอยลงมา พี่ก็ไม่มีหวัง
จะฝันอะไร ในตัวคนงา
พี่ฝันจะฝากชีพไว้สุพรรณ
ม พอเสร็จการทัพคงกลับเขตคัน กลับมาหา ดวงจันทร์
ไม่ไป อื่นเลย
ฮะ บาย คุณหนู
คุณหนูทำอะไรนะคะ
ก็แค่ร้องเพลงกันเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
ระวังนะคะ
ไม่ยังไงจ๊ะ
มันรักอะมันรักอะ
พี่ใบจ๋า
ทำยังไงได้ล่ะคะ
เออเออ อีอ้อยอ่ะอ้อยอ่ะ
พี่ใบรักหญิงน้อย
อ๋อ
เฮ้ย
คือเขาบอกว่าเขาอยากจะ
เพื่ออะไรอ่ะ
สวมแหวนแต่งงานครับ
สวมแหวนแต่งงาน
ใช่
รักหญิงน้อยจริงหรือเปล่า ถ้ารักหญิงน้อยจริงๆเขาเป็นอะไรสันนิบาตเหรอ
อะไร นี่เป็นอะไร
เล่นหูเล่นตา
อ๋อเล่นหูเล่นตา
ครับ
ถ้ารักหญิงน้อยจริงๆก็ไปขอหญิงน้อยกับคุณลุงคุณป้าสิจ๊ะ
หนู พูดจริงนะคะ
คุณหนูครับคุณหนูน่ะเป็นผู้สูงศักดิ์แต่ไอ้ใบ้น่ะมันเป็นแค่ลูกคนใช้ถ้าจะให้สมกันแล้วก็มันเป็นใบ้คุณหนูอะตาบอดแล้วไหมครับ
มึงเนี่ยโอ้โห
เอามันจะได้ไปด้วยกันได้
ไอ้เวนพูดอะไรของมึงเนี่ย
มึงจะไป มึงจะไปโชว์งานวัดไง
นี่ มันจำเป็นไหมล่ะ
เอามันจะได้ดูเข้ากันไง
หนูไม่ได้พิการแต่หนูก็ดูแลเขาได้ไง
เหรอ
เนี่ยคุณหนูก็พูดถูกคุณหนูพูดจริงนะคะ
จ้า จริงสิจ้า
งั้นขอบคุณคุณหนูบ้างนะคะ
จ้า
ถ้ายังไง
ไอ้ใบ
อย่าลืมไปสู่ขอหญิงน้อยนะหญิงน้อยจะรอนะ
มีหวังเว้ยมีหวังเว้ย
เอานะ
เออ
พ่อเป็นเท่าแก่
ใบ
เดี๋ยวนะ
เป็นนะ
เดี๋ยวเป็นเท่าแก่ไปขอเอง
คุณหนูพูดอย่างนี้แล้วไอ้ใบมีหวังไป
ไป
ขึ้นเรือนใหญ่
ไป
ไปลูก
ไปลูกไป
เป็นครั้งแรก
ได้